พุทธวจนะชุดแก้กรรมโดยตถาคตอานน์ถ้ากรรมมีกร,รมธาตุเป็นวิบากจักไม่ได้มีแล้วไซกามภพจะพึงปรากฏได้แลหรือหามิได้พระเจ้าค่าอานน์ด้วยเหตุนี้แหละกรรมจึงเป็นเนื้อนาวิญญาณเป็นเมล็ดพืชตั้นหาเป็นยางของพืช วิญญาณของสัตว์ทั้งหลายมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตันหาเป็นเครื่องผูกตั้งอยู่แล้วด้วยธาตุชั้นสามการบังเกิดขึ้นในพบใหม่ต่อไปย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้อานนท้ากรรมมีรูปธาตุเป็นวิบากจักไม่ได้มีเหล่ไซรรูปภพจะพึงปรากฏได้แลหรือหามิได้พระเจ้าค่าอานน์ด้วยเหตุนี้แหละ กรรมจึงเป็นเนื้อนาวิญญาณเป็นมเมล็ดพืชตัณหาเป็นยางของพืชวิญญาณของสัตว์ทั้งหลายมีอวิชชาเป็นเครื่องกัน้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกตั้งอยู่แล้วด้วยธาตุชั้นกลางการบังเกิดขึ้นในพบใหม่ต่อไปย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้อานนท้ากรรมมีอรูปาธาตุเป็นวิบากจักไม่ได้มีเลาไซอรูปปพ จะพึงปรากฏได้แลหรือหามิได้พระเจ้าค่าอานนท์ด้วยเหตุนี้แหละกรรมจึงเป็นเนื้อนาวิญญาณเป็นเมล็ดพืชตั้นหาเป็นยางของพืชวิญญาณของสัตว์ทั้งหลายมีอวิชชาเป็นเครื่องกัน้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกตั้งอยู่แล้วด้วยท่าชั้นประณีตการบังเกิดขึ้นในพบใหม่ต่อไปย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ อานนนพบย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้แลพิขุทั้งหลายเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมพิขุทั้งหลายเหตุเกิดของกรรมทั้งหลายย่อมมีเพราะความเกิดของผัสสะพิขุทั้งหลายความดับแห่งกรรมย่อมมีเพราะความดับแห่งผัสสะพิขุทั้งหลายมักมีองค์แปดนี้นั่นเอง เป็นกรรม,มะนิโรธคามินีปฏิปทาสิ่งที่ต้องรู้เกี่ยวกับกรรมรายละเอียดที่บุคคลควรทราบเกี่ยวกับเรื่องกรรมพิขุทั้งหลายกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบนิธานะสัมภะแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบเวมัตตาแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ วิบากแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบกรรมนิโรธเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบกรรมนิโรธาคามินีปฏิปทาเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบคำที่เรากล่าวแล้วดังนี้นั้นเราอาศัยอะไรกล่าวเล่าภิกุทั้งหลายเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมเพราะว่าบุคคลเจตนาแล้วย่อมกระทำซึ่งกรรมด้วยกาย ด้วยวาจาด้วยใจภิขุทั้งหลายนิธานะสัมภะแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่าพิขุทั้งหลายนิธานะสัมภะคือเหตุเป็นแดนเกิดพร้อมแห่งกรรมทั้งหลายคือผัสสะภิขุทั้งหลายเวมัตตาแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่าภิขุทั้งหลายกรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในนรกมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในกำเนิดเดรัจฉานมีอยู่กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเปรตวิสัยมีอยู่กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในมนุษย์โลกมีอยู่กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเทวโลกมีอยู่พิกุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าเวมัตตาคือความมีประมาณต่างๆแห่งกรรมทั้งหลาย พิขุทั้งหลายวิบากแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่าพิขุทั้งหลายเรากล่าววิบากแห่งกรรมทั้งหลายว่ามีอยู่สามอย่างคือวิบากในทิฏฐธรรมคือปัจจุบันหรือว่าวิบากในอุปป,ปัชชะคือในเวลาต่อมาหรือว่าวิบากในอัประปริยายะคือในเวลาต่อมาอีก ภิกุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าวิบากแห่งกรรมทั้งหลายภิกุทั้งหลายกรรมนิโรธเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายความดับแห่งกรรมย่อมมีเพราะความดับแห่งผัสสะอริยอัตถังคิกมักนี้นั่นเองเป็นกรรมนิโรธคามินีปฏิปทาคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิภิกขุทั้งหลายเมื่อใดอริยสาวกย่อมรู้ชัดซึ่งกรรมอย่างนี้รู้ชัดซึ่งนิธานะสัมภวะแห่งกรรมอย่างนี้รู้ชัด ซึ่งเวมัตตาแห่งกรรมอย่างนี้รู้ชัดซึ่งวิบากแห่งกรรมอย่างนี้รู้ชัดซึ่งกรรมนิโรธอย่างนี้รู้ชัดซึ่งกรรมนิโรธคามินีปฏิปทาอย่างนี้อริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดซึ่งพรมจันนี้ว่าเป็นเครื่องเจาะแทงกิเลสเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งกรรมพิกุทั้งหลาย ข้อที่เรากล่าวแล้วว่ากรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบนิธานะสัมภวะแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบเวมัตตาแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบวิบากแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบกรรมนิโรธเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบกรรมนิโรธคามินีปฏิปทา เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบดังนี้นั้นเราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว